สวัสดีพี่น้องพ้อกันคือเก่านะคะพี่น้องพ้อกัน เฮ็ดกับข้าวแบบเก่าๆกับบ่เก่าเด้อค่ะเฮ็ดใหม่อยู่แต่ว่าวิธีการเฮ็ดก็ มีใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอก สิผัดพุง ผัดกะเพราพุงปลาเนาะค่ะพี่น้อง น้องซื้อมาล้างเรียบร้อยล้างน้ำเกลือล้างน้ำมะนาว นะคะ นี่ค่ะพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆนะคะเนาะนี่ค่ะล้างแล้วเนาะ
สมุนไพร
ผัดสมุนไพรพุงปลาบ่แม่นผัดกะเพราผัดสมุนไพรค่ะสมุนไพรล่ะใบกะเพราเนาะ เอ่อพริกเข้ามีหยังแหน่
ก็
ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่อะอธิบายมาเดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่บอกเพิ่นอีก
ก็มีข่า
เออ
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ซอย
หอมแดง
หอมแดงกระเทียม
พริกแห้ง
พริกแห้งพริกสดรวมกันนะคะ
โอเคพริกแห้งพริกสดรวมกัน
เราจะใส่น้ำมันแล้วนะคะ
ค่ะโอเคนะคะพี่น้อง
ลืมเปิดแก๊ส
เดี๋ยว ปากเลยอ่ะ
อ่ามีรากผักชีด้วยนะคะตำโขลกรวมกันนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็จะเข้ากันดีนะคะ รสจัดหน่อยนะคะดูพริกเราดิ
อันนี้เครื่องผักที่เราจะใส่นะคะ
เพราะว่ากลัวมันคาวต้องรสจัดหน่อยนะ
ใช่ไหม ผักที่เราจะใส่อุ้ย
ใช่
มีกระชายมีกะเพรามีพริกไทยอ่อน นะคะนี่นะคะผัด สมุนไพรพุงปลานะคะต้องเทิงเครื่องเนาะ เพราะว่าพุงปลามันอาจจะ อย่างหอมเลย
ผัดให้หอมก่อนนะคะเดี๋ยวใส่ไป เครื่องเราตำเองไม่ได้ซื้อพริกแกงวันนี้ฝนตก ฝนตกตกเลยไม่ได้ออกไปไหนรถกับข้าวก็ไม่ได้เข้ามา
ใส่พุงปลา
ปลาลงไป
อร่อยแน่
ขุนแล้วใช่ไหม เดือดแล้ว
อืม
ข้าว ของ
ปรุงรส เอาไปเลย
เราก็จะ
จามกันสนั่นหวั่นวิเวกพี่น้องค่ะ โอ้ยเป็นตาแสบเนาะ ค่ะ อ่ะอยู่อย่างเงี้ยแหละ โอ้ยฉันจะตามมาคืน อืม อืมพี่น้อง อืม ใส่กระชายลงไปด้วยพี่น้อง มันหอมนะคะ
มีหอมผิวมะกรูดด้วยนะรวมกันเลย
มีเพียวอ่าผิวมะกรูดด้วยสมุนไพร ไทย
เดี๋ยวปรุงเครื่องเลยนะคะ ซอสปรุงรส
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย เป่าที่เป่าถูกเนาะจริงๆ ซอสปรุงรสนะจ๊ะ น้ำปลาลงไป ตาลลงไปหน่อยนะคะ รสดีค่ะ ผงนัว ของแซ่บ เข้ากันเลย
ผัดพุงปลา
หอมนะ
อืม เป็นพุงพวกพุงปลาไอเนี่ยค่ะพี่น้องปลา
ปลากระพง
ปลากระพงค่ะ เขาจะมีขายนะคะ อ่า
สั่งเขาไว้
อืม
เขาไว้ ก็จะมีขาย
แพงอยู่เนาะ แต่ว่ามาเป็นเป็นเป็นน้องชายซื้อมาค่ะไม่รู้เท่าไหร่ เออ
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเนาะ
อืม
หอมใบมะกรูดด้วยนะคะ กับพริกโรยหน้าเราไม่มีหมด
ไม่ต้องโรยมันเผ็ดแล้ว โรยไปก็ไม่มีใครกิน เขี่ยทิ้งหมดค่ะพี่น้อง
โรยเลยนะ
แต่จะโรยให้ ความสวยงามเท่านั้นแหละ มันเผ็ดกินไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่นะคะพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นไง
เอาต่อไปอ่ะโอเค ใส่
พริกไทยอ่อนลงไป
ไทยอ่อน
เอาลงไปเลย เอาข้างบ้าน ไม่ใช่ข้างบ้านหรอกสวนเราปลูกเองในบ้านนี่แหละ
ก็ระเบียงโน่น
มีระเบียงก็มี อยู่ข้างล่างก็มี ไม่ได้ซื้อกินเลยค่ะกะเพรา
โอเคไหม เผ็ดโอเคนะ
ค่ะ
ปิดไฟ ตักใส่จาน โอเคเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนาะเสร็จเรียบร้อย
เอาชิมหน่อยนะ
เออชิมหน่อยว่าอร่อยปะ แซ่บปะ
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บแล้วว่าสั่นพี่น้อง ตักใส่จานด้วยค่ะบาดนี้อ่ะ อ่ะ ตักใส่จาน โอเค
เอาหมดหรอ
หมดก็ได้จ้ะ โอเคพอแล้วล่ะ อย่างนี้ล่ะ จะตักเดี๋ยวจะลงไหนค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะผัดชาพุงปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นตาแสบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไข่อ่อนหอมหอมบ่เหม็นเด้อค่ะพี่น้องหอม แซ่บเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
ไม่ใช่ผัดฉาพุงปลา
ค่ะ เออพูดผิดผัด ผัดอะไรนะ
ผัดสมุนไพร
ผัด ผัดสมุนไพรโอ้ย ไม่ยังหรอกค่ะพี่น้องบ้านเนี่ยกินเออกินผัดชาดูกันเลยเป็นเว้าป่วงไปนะพี่น้อง
บอกผิด
<laughs> นั่นแหละค่ะผัดสมุนไพรพุงปลาได้อค่ะเด้อพี่น้องสิว่าโอ้ยแม่ครัวบ้านนอกเอ้ยถ้าอันนี้เว้าเรื่องจริงค่ะพี่น้องถ้าบ่ลืมคำเว้านี่บ่แม่นแม่ครัวบ้านนอกเด้อไผมาลงใส่นี่ บ่แม่นแม่ครัวบ้านนอกค่ะแม่ครัวบ้านนอกนี่สิหลงประจำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเว้ามันก็มีผิดมีถูกมั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนเฮามันบ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกนะค่ะบ่เว้าได้บ่เว้าดีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้องมันก็มีเว้าผิดเว้าถูกเว้า ม่วนเว้าบ่ม่วนนะคะเว้าหลายอีกแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะที่เว้าผิด <laughs> ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะคะพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ มีเงินมีทองใส่ร่ำรวยร่ำรวยๆเห็นบอลีนพันในปานกินเหล้าเนาะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ <coughs>